สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ ผมจะเอาของดีมาแชร์ให้กับเพื่อนๆเล็กๆ น้อยๆแล้วกัน ว่าม้าฟรีเกมเนี้ยที่ดีเป็นอันดับต้นๆของเกมเนี่ยทำยังไง ไปดูกันเลยดีกว่า แน่นอนครับ เราจะไม่พูดถึงม้าที่ซื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นทวีปแรก หรือทวีปกูเทนเบิร์กแต่ที่แน่นอนเลยครับว่าม้าที่เราจะได้มาฟรีตั้งแต่ต้นเกมนั่นก็คือ Pebbles แล้ว Pebbles มันดียังไง หากเพื่อนๆใช้ Pebbles ในระยะทางหรือเวลาที่มากพอนะครับ ไอ้เจ้าม้าสุดรักของเฮนรี่ตัวเนี้ยเขาจะปลดล็อก Hidden Perk ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Good Old Pebbles ซึ่งจะทำให้ Pebble หรือม้าฟรีของเราตัวเนี้ยกลายเป็นม้าที่ดีเป็นอันดับต้นๆของเกมเลยก็ว่าได้ หากเพื่อนๆนะครับเข้ามาอย่างหน้าสกิล Horsemanship แน่นอนเราจะไม่เห็น Hidden Perk หรือ Good Old Pebble โชว์อยู่บนหน้าตัวนี้เนาะ เพราะว่ามันก็มัน Hidden Perk อะมันจะไปเห็นได้ยังไง ใช่ไหมผมอยากจะให้เพื่อนๆเข้ามาที่ statistics นะครับ อยู่ใน option ของคำว่า player ตรงหมวดหมู่ที่เราเอาไว้เช็คพวกสกิล RPG ต่างๆ ของเราเนี่ยแหละครับ ขวาเกือบสุดเลยนะที่เขียนว่า statistic พอคลิกเข้ามาแล้วนะครับ ให้เช็คตรง distance ridden ซึ่งมันจะเป็นตัวกำหนดนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ใช้ Pebbles เนี่ยหรือขี่น้องเนี่ยเป็นระยะทางเท่าไหร่แล้ว มันจะปลดล็อกอยู่ที่ 35 จุดกว่าๆกิโลเมตร ซึ่งไม่แน่ใจว่าจะเป็นตัวเลขที่ fix หรือเปล่า อาจจะเป็น 30-40 หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆผมอะปลดล็อกตอนประมาณกิโลเมตรที่ 35 ต่อมาจะพามาดูstat ของ Good Old Pebbles กันดีกว่าครับ Stamina นะครับจะเพิ่มมาเป็น 210 เยอะมากๆนะครับ Capacity การแบกของเนี่ย 338 นี่คือตัวล้นๆเลยนะ ยังไม่ได้ใส่อุปกรณ์สวมใส่ของม้าเลยนะครับ และที่สำคัญ speed หรือความเร็วเนี่ย 55 โคตรไว บอกเลยว่าโคตรไว แต่ความกล้าของเขา 12 แน่นอนครับ วิธีแก้ที่จะทำให้น้องเนี่ยมีความกล้าให้มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เนื่องจากถ้าความกล้า 12 เนี่ยเข้า fight นิดนึง มันถีบเราตกหลังมาแน่นอนครับ มันจะทำให้เราเนี่ยเสียจังหวะในการต่อสู้ เราก็ต้องหาอุปกรณ์สวมใส่มาให้ม้านะครับ ผมแนะนำจะเป็นตัวหัวที่สามารถปิดตาน้องได้ ซึ่งส่วนมากอุปกรณ์สวมใส่ที่เป็นหัวเนี่ยแล้วปิดตาน้องเนี่ยจะเพิ่มความกล้าหาญให้กับม้าที่เราขี่ก็ไป <laughs> ขโมยมา ชื่อว่า Dragon Confront Courage จาก 12 เพิ่มเป็น 30 นะครับ เรียกว่าหมดทุกปัญหาความขี้ขลาดความขี้ป๊อดของ Pebble สบายสบายเลย แต่ส่วนอื่นๆ เพื่อนๆ ก็สามารถเลือกใช้ได้ตามใจชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอานม้าอยากได้แบบไหน อุปกรณ์ตกแต่งอื่นๆ อันนี้แล้วแต่นะ แล้วแต่รสนิยมแล้วแต่taste ของแต่ละคนเลย ใครที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับ แล้วอยากจะปลดล็อก Good Old Pebbles ให้เร็วที่สุด ใครที่ไม่ถนัดวิ่ง สำรวจทั่ว map แบบผม ซึ่งโอ้โห วิ่งอ้อมไปทั่วไปทีบเลยครับ นั่นทำให้ปลดล็อก Hidden Perk ตัวนี้ได้เร็วมากๆ ตั้งแต่ทวีปแรกก็สามารถวิ่งจากปราสาททรอสกี้ไปยังเมืองซามีนได้นะครับ เที่ยวหนึ่งเนี่ยจะใช้ระยะทางประมาณ 1 กิโลครึ่งนะครับ 1.5 นิดๆ โดยประมาณ 10 กว่าเที่ยวนะครับ ไปกับ 10 กว่าเที่ยวนะ ไปกับนับ 1 นะ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ประมาณสัก 20-30 นาทีเนาะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ เป็นเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ใครหลายๆ คนอาจจะมองข้าม หรือบางคนอาจจะเอาตัว Pebble เนี่ยไปเทรดแลกม้าที่ดีกว่า แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ